ต่อไปเรามาดูกันนะคะ เราจะเปลี่ยนรูปประโยคนะคะ แบบอดีตให้เป็นคำศัพท์ที่มีคำขยายเป็นคุณศัพท์แบบอดีต ฟังแล้วงงนะคะ ถ้าเจอตัวอย่างนี้จะเข้าใจง่ายขึ้น เช่นคำว่าเขาเคยมีชื่อเสียง เขาเคยมีชื่อเสียงเดิมก็คือ彼は有名でしたใช่ไหมคะ有名でしたคราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการทำให้เป็นคำศัพท์ เช่น คนที่เคยมีชื่อเสียง คนที่เคยมีชื่อเสียง ก็ต้องเป็นคนที่เคยมีชื่อเสียง คนเคยมีชื่อเสียง แล้วก็คนไว้ข้างหลังยูเมดัตตะฮิโตเทคนิคคือเปลี่ยนเดชิตะเป็นรูปย่อก็คือดัตตะก็ได้เป็นยูเมดัตตะฮิโตยูเมดัตตะฮิโตยูเมดัตตะฮิโตนะคะสำหรับคุณศัพท์กลุ่มนะก็ทำง่ายๆเท่านี้ ต่อมาถ้าหากเป็นคุณศัพท์กลุ่มอีวิธีการก็คือการทำให้เป็นอดีตก็คือตัดไอออกแล้วตามด้วยจำได้ไหมคะคัตตาเดสคัตตาเดสเช่น เคยหนาวหรืออดีตหนาวก็เป็นซามุคัตตาเดสคราวนี้ถ้าเกิดทำให้เป็นคำศัพท์ วิธีการก็คือตัดเดสข้างหลังออก แล้วก็เป็นซามุคัตตะตามด้วยคำศัพท์ที่ต้องการ เช่น สถานที่ที่เคยหนาวในอดีต สถานที่ที่เคยหนาวซามุคัตตะโทโคโรซามุคัตตะโทโคโรซามุคัตตะโทโคโรเป็นยังไงบ้างคะ หลักๆเนี่ยเนื้อหาจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ เพียงแต่เราต้องคุ้นชินกับการที่จะเอาคำขยายนั้นมาไว้ข้างหน้าแล้วตามด้วยคำนามที่ต้องการ ในเคสของการเป็นอดีตนั้น ถ้าเป็นกลุ่มนะ ต้องเปลี่ยนเดชิตะเป็นดัตตะนะคะ แล้วก็ในเคสของคุณศัพท์กลุ่มอีก็ต้องตัดอีออก แล้วตามด้วยคัตตะ แล้วค่อยเติมคำที่ต้องการค่ะ จะเข้าใจมากขึ้นเมื่อคุณได้ซ้อมมากขึ้นนะคะ ฝึกซ้อมเยอะๆยัดเตมิโย